ตอนนี้เขาอยู่ตลาดเห็ดบ้านผักขาค่ะ ตลาดเห็ดบ้านผักขามาเด้อเบิ่งแม่ค้าคนงามเนี่ย เห็ดออกเขาก็เก็บเก็บในป่านี่แถวหมู่บ้านนี่แหล้วเนาะ
ฝั่งมูลฝั่งมูล
โอ้ฝั่งมูลมาเบิ่งกันนะตลาดเห็ดบ้านผักขาข่อยว่า มาแต่ในเมืองคุณใดเนี่ย เมื่อเช้านี่เขาก็เอาไปขายบ้านผักขาของบ้านผักขาเขาว่า งามดีเนาะ จานละห้าสิบบ่นี่ปะ
บ่จานละร้อย
อ๋อจานละร้อย
ก็คนก็ให้หลายกว่ากัน
อืม มีบ่ป้าเห็ดละโงก
มีเป็นโลบ่
ละโงกเหลือง
โลละห้าร้อยจ้ะนี่สามห้าแค่นั้น
เห็ดละโงกจานละเท่าไหร่นี่ป้า
ห้าสิบ
จานละห้าสิบบาท เหลืองอ่อนตอนเลยเนาะ
แดงจริง
แดงจึงคืงเลยว่าสัน
อันนี้ก็จานละแปดสิบค่ะคู่ละร้อยห้าสิบ สองจานร้อยห้าสิบ ล้างให้เรียบร้อย
สองจานร้อยห้าสิบค่ะนี่ค่ะสองจานร้อยห้าสิบนะคะ มีข้าวโพดน้ำต้นนี่ข้าวโพด
ข้าวเหนียวจ้า
ยี่สิบ
หวานก่อนนะ
บอกเอาแน่จักถุงหนึงเอาได้มาแล้ว
หวานเลย แซ่บ
เนาะมันออกมาใหม่ๆบ่
ผู้เฒ่าหักใหม่ๆแล้วมันก็ต้มเลยมันก็หวาน
อันมวนบางกับจานละยี่สิบด้วยค่ะ
มันบานจานละซาวแม่อยู่มื้อเช้านี่เพิ่นก็ไปขายจานละซาวนั่นล่ะ
นี่ก็หกสิบ
โอ้หกสิบบาทปะ จะแม่นเขาเฮ็ดเป็นจานงามขนาดเนาะ
ตัวนี้ขายให้จานสี่สิบ
อันนี้จานละสี่สิบ
จานละยี่สิบน้องแม่ก็สามถุงห้าสิบ
หน่อไม้สามถุงห้าสิบ ปูนป้าแล้วจัดจานขึ้นเหรอ มื้อนี้เขามาขายหน่อยด้วยเนาะ
จาน
ปกติเต็มบ่ป้า
กับพ่อเคยเต้นหมด แต่จังซี่ล่ะสิออก
มันกำลังออกหรือมันออกบนแล้ว
ไหวเหรอ
โอ้
เริ่มสิหน่อยแล้ว
มันเริ่มสิวายไปตีเฮา ไปซื้อตลาดสดเฮาน่ะนะ
อ๋อซื้อตลาด
เขาไปขายหลายแมน
แม่นอยู่พวกพวกไอ้ป้อ
เออเลือกได้น้ำพร้อมสองร้อยห้าสิบเอาแต่สีเหลืองสองร้อยห้าสิบแล้วก็ขายจังซี่นะ
พวกไอ้ป้อแล้วก็ขาย
แล้วก็เลยบอกว่ามาแต่บ้านผักขาแล้วว่า ก็เลยว่าโอ้เมื่อวานนี่ข่อยเห็นอยู่
ผู้ที่ว่ากินตายแต่พ่อแม่ไหนมาซื้อที่เราเก็บไปกินเอง
เออ
ไปหาเอง
นั่นติล่ะ
เสื้อ นี่เพื่อสิขึ้นจานในแต่ละจานเนี่ยจะคัดอย่างดีหุ่นเด้
เออขัดอย่างดี
คัดอย่างดีเบิ่งอย่างดีเลย
ไม่มีอะไรอยู่ในกระไผ่มันสวยจังเลย
มันสวยจังเลย ไปพาพ่อโจโคจังสีโอ้ยดีใจใต้หาเลยเนาะ
แต่ถ่ายรูปไปก่อนตีเขาฉันทาอันนี้
อืม ผลป่าแล้วกำลังจัดขึ้น
ยกถ่ายรูปเอาในเตียงจากของ
มันเป็นหยัง
ถ่ายให้
ได้ไลน์นี่นี่
ไปเก็บเห็ดมาแล้วค่ะ ยิ้มสวย
โอ้ยข่อยเสียเอาเข้าไปในป่าไผ่นี่ว่าข่อยเสียเอาเห็ดไปจุ่มจุ่มจุ่มไว้โอ้ยข่อยพ่อเห็ดแล้วข่อยว่าฮะ เนาะยายเนาะ
จ้า
มาต้องไปเก็บใกล้เลยว่าเตี่ย เลยขามสะพานมูลมาน้อยหนึ่งว่าเตี่ย โอ้ยแล้วเห็ดงามขนาดเลย เอาบ่ได้